สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับเบญพระเครื่องเมืองล้านนานะครับ วันนี้มาพบกับพระกุล้านนานะครับ องค์แรกเลยนะครับพระกุ กีบบัวร้องยาวนะครับ นี่ก็เป็นพระคงช่างค้ำนะครับ พระเชียงแสนนะครับ สนิมแดง นี่ครับกุโคนสมอนะครับพระกุโคนสมอ นี่ก็เป็นพระกุสะดือเมืองนะครับกุสะดือเมืองเชียงใหม่ สร้างมาพร้อมเมืองเชียงใหม่นะครับเจ็ดร้อยกว่าปี นี่เป็นบล็อกพระนะครับ กุธาตุน้อยนะครับ เวียงกุมกาม พระเลี่ยงนะครับกุช่างคำนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ กุสะดือเมืองเชียงใหม่นะครับ นี่เศียรพระนะครับเศียรพระสกุลเชียงแสนนะครับ สนิมเขียว ครับผม สำหรับท่านที่สนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับที่เพจ เบญพระเครื่องเมืองล้านนานะครับหรือที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม นะครับ ห้า สอง สี่ ห้า เจ็ด หก เจ็ด นะครับ ติดต่อกันมาได้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจ เรายังมีอีกหลายชุดนะครับที่จะมานำเสนอท่านนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ